สวัสดีจ้าพี่ๆ จ้า มื้อนี้มา มา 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 มากินข้าวกับแกงอ่อมไก่ พี่น้องกินผู้เดียว วันนี้กินผู้เดียว แกงอ่อมไก่ พุ้นล่ะ ยกถาด เดี๋ยว นี่ เฮ็ดไว้แต่มื้อคืนพี่น้องจ๋า เพราะว่ามื้อนี้สิไปเบิ่งหนังก็เลยแบบว่า แล้วก็แจ่วตาแดงค่ะ มื้อนี้คือเป็นสั้นๆ เนาะ แจ่วตาแดง ข้าวเหนียว สวดกล้องผู้ลูกพี่น้อง มา กินผู้เดียว เป็นฮ้อนๆ เป็นฟ้าวๆ ของใดบุ มื้อนี้กินข้าวก็ได้ มา มา เบิ่งเพิ่นสั่น หิวข้าว นั่งกินกับข้าวพื้นบ้าน แซ่บ ผักกับเปื่อยดีเป็นตาหน่าย โอ้ย แจ่วซื้อเขาเจ้าเผ็ดเผ็ด โอ้ย สั่น ข้าวก็นึ่งสุกใหม่ๆ มาเด้อ มาเด้อ กินข้าวนำกัน ซดน้ำแกง แซ่บลืมผัว นัวลืมสู่คือเก่าพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ ที่กินมุ่มม่าม รู้สึกหิวมื้อนี้ อากาศข้างนอกมื้อนี้วันเสาร์แดดดี แดดดี แดดเพิ่งออกมาพี่น้อง ฝนตกตลอด มา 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 ว่าหั้นก็เฮ็ดอันต้มยำกุ้งให้พ่อใหญ่กิน เพิ่นนั่งกินอยู่ในครัวเพิ่น เพิ่นเบิ่งอันสปอร์ตเพิ่น แต่มีความรู้สึกว่าเพิ่นเปิดอันไอ้นี่ไง เพิ่นเปิดอันแท็บเล็ต ไอแพด เพิ่นเสียงดังก็เลยมานั่งเฮ็ด นั่งกินอยู่ในห้องรับแขก แซ่บ แจ่วก็แซ่บ มาเว้าสู่ฟังแหน่พี่น้อง อยู่เมืองไทยเขาเจ้าพากันหยุดจักมื้อ สาวไทยน่ะหยุดตั้งแต่วันที่ 23 จนฮอดวันที่ 6 มกรา วันที่ 7 เฮ็ดงาน หยุดยาว ถามว่าสิไปเที่ยวทางไหนบ่ มันบ่คิด บ่คิดอยากไปทางใดแหม ถ้าไปหน้าร้อนมันจั่งค่อยมีหม่องไปเที่ยวหลาย หน้านี้ก็ นอกจากไปซื้อข้าวซื้อของในเมือง แล้วก็ไปเที่ยวตามแบบ ไปหม่องที่แบบว่ามันเบิ่งเป็นพวกสถานที่เมืองเก่าอิหยังซี้นะ ดี ช่วงนี้หิมะบ่ตก แต่ว่าฝนตกมืด หิวข้าว มื้อวานนี่ใส่ผัวหม่าข้าวให้ เธอหม่าข้าวให้ฉันแหน่เด้อ เอาข้าวเหนียวเด้อ อยู่ถุงสีเขียว บ่แม่นถุงสีแดง แต่ว่ากระปุกน่ะ กระปัก ไอ้หยังก็ กระปุกตักข้าวน่ะ อยู่ในถุงสีแดงเด้อ เอาอยู่ในนั้น แล้วก็มาตักข้าวอยู่ในถุงสีเขียว เพิ่นว่าเพิ่นนั่นเข้าใจแบบว่าเอาข้าวหม่าข้าวเจ้าให้พี่น้อง ก็เลยบ่ได้กินคืนนี้ เลยหม่าข้าวมากิน เฮ็ดแกงไว้ จะว่ามากินยามมื้อเช้า บ่เช้าดอกตอนนี้ บ่าย 2 โมงแล้ว ข้าวฮ้อนไอออกห้วยห้วยอยู่ ตำแจ่วนี่ อู้ย อันคนแจ่วอันตาแดง เฮ็ดส้มๆ เฮีย คิดฮอดสมัยอันไปตัดอ้อยแต่กี้นี่ก็จั่งซี้แหล้ว ง่ายดี ตำแจ่วคนแจ่วจั่งซี้ คนแจ่วแบบนี้แล้วก็ลวกผัก ต้มหน่อไม้ คือแซ่บขึ้นเนี่ย ไก่นี่ก็บ่แม่นไก่โตเด้พี่น้อง เอาแบบเขาเอิ้นหยัง ซื้อตรงสะโพกมันมา ซื้อมาแบบว่า 2 กิโลละแช่แข็ง แล้วก็เอามาละลาย แล้วก็มาหั่น อันนี้อ่อมสองสะโพก อีกอยู่ในหม้ออีกตั้งเคิ่งหนึ่ง สองสะโพกก็กินบ่หวาดบ่ไหวผู้เดียว ถ้าซื้อเป็นตัวเนี่ยเบิด กินบ่เบิด หม้อใหญ่โพด ผักชีเนี่ยซื้อมาแต่อาทิตย์ที่แล้ว อันลืมคาวก็เลย พอดีละ เอามาแกงอ่อมเลย ผักชีลาวบ้านเฮา มันบ่คือบ้านเฮาดอก เพิ่นว่าเพิ่นปลูกอยู่แถวอันทางเพิ่นนำเข้าจากทางใด ทางอิสราเอลหรือทางใดก็บ่จักดอก แต่ว่าที่แน่ๆ นั่นบ่แม่นผักชีลาวบ้านเฮาดอก มันจะออกอันกลิ่นใช่ กลิ่นแรง แต่ก็คลายความคิดฮอดบ้านได้อยู่ กลิ่นอันนี้เพิ่นสิฉุนกว่าบ้านเฮา บ้านเฮามันจะหอม แต่แก้ขัดพี่น้อง เอากินคำใหญ่ๆ กินเบิดนี้ก็พาน้องไปเล่นวัด คิดฮอดนะ ยามช่วงอันเกี่ยวข้าว เพิ่นแกงอ่อมไก่ แกงอ่อมหมู ลาบเป็ด ลาบไก่ ลาบงัวสุกดิบอิหยังซี้ โอ้ย ลงแขก ตำแจ่วปลาแดก ตำบักหุ่ง ก้อยปลาซิว หมกปลาซิว เผ็ดได้ใจ แจ่วก็ได้ เสียงพ่อใหญ่เอี่ยม
Ja. Ja.
Jag sitter och tittar på TV. Det är snart skidskytte.
เพิ่นกินต้มยำกุ้ง เธอจะกินหยังต้มยำกุ้งพะนะ ก็เลยได้ต้มให้เพิ่น
Ja, det räcker väl med tre gin och två whisky. Två. Ja. Ja.
เริ่มอิ่มแล้วพี่น้อง ว่ามันจะกินนี่เบิดบ่เบิด
Ja. Men då, ja. 3, 2, 2, ja. <laughs> Ja, kanon.
เซาสั่นแล้ว
Ja. Tja. Hej.
เพิ่นหิวข้าวหั่น อิ่มพี่น้อง ว่าตักมาอันช่วงนี้ล่ะเพิ่นว่าอัน กองข้าวน้อยค่ะแม่นั่น ตักมานี่หลายๆ ว่ามันสิกินเบิด กินบ่เบิดพี่น้อง อิ่ม หิวแฮงเนาะตอนนั้น ตั้งแต่เช้าจนว่าบ่าย 2 คำข้าวก็น้อยลงเนาะ
Ja, hej på dig, Drömmel.
เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้า พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็สิฝากพี่ฝากน้องอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องโชคดีมีชัย อันสวัสดีคริสต์มาส แล้วก็สวัสดีปีใหม่เนาะค่ะเนาะ อัน Merry Christmas and Happy New Year to everyone นะคะ แล้วก็สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะเนาะ บ่มีหยังหลายดอกค่ะ มากดอัน เขาเอิ้นหยัง กดให้กำลังใจกัน ไปให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดที่กำลังหาหลังคอกหลังคาอยู่กะคอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวสาวไทยสิไปเล่นนำเนาะค่ะเนาะ สำหรับคลิปนี้กะบ๊ายบาย สวัสดีจ้า